โอ้โห บักใหญ่ครับผม ป๊าด โอ้โห ออกไปละ ปลานิล โอ้ย โอ้โห ครับผมพี่น้อง ออกมากู้ลอบแต่เช้าแหน่เด้อมื้อนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งหลังแรกกันครับผม ลงมาก็จังเป็นลอบมีฮอยกระทุ้งนะครับผม พี่น้องเนาะ หลังแรกครับผม เช้านี้เมื่อวานฝนตกมาครับ มันแม่นปลาหรือแม่นหยังเขา เมื่อวานฝนตกมาเด้อพี่น้อง มันก็ตกแหละครับผม ตกก็บ่แฮงดอก น้ำขึ้นมาจักหน่อยอยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมันปลาหยังเขา ก็เลยมีโอกาสมาขยับลอบใหม่ มันปลา โอ้โห พี่น้อง ปาด โอ้ พี่น้อง โอ้โห โอ้ พี่น้อง โอ้โห บักใหญ่ครับผม ปาด โอ้โห โอ้โห ว่ามันสิสองตัวพี่น้อง แม่ โอ้โห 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 พี่น้อง ปาด บักใหญ่ครับผม แม่ พี่น้อง บักเกือกเลยตัวนี้ครับผม บ่หลุดโลกว่าแท้ อู้ พี่น้อง ไปไป เดี๋ยวไปเอาปลาขึ้นครับผม ถุงปลาอยู่ข้างบนพี่น้อง แม่ บักใหญ่ โอ้ พี่น้อง ตัวนี้ ใหญ่เลยครับผม บรรยากาศแบบนี้เขาหายไปโดนแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ โอ้ น้อง โอ้ โลกว่าครับผม มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สองกันต่อกันมา ลอบ เบิ่งก่อน อ่ะ ตรวจสอบ ลอบมีฮอยดันๆ ครับผม ตรวจสอบแล้ว มีโตครับผม ตัวนี้ตัวน้อยส่ำใด เห็นบ่พี่น้อง ฝนตกสิมันสิขึ้นอยู่หรอครับผม น้ำใหม่ ลอบห่างๆ ของเขา ก็ทำงานดีบ่เท่านั้น ผมก็มาเฮ็ดใหม่พร้อมละ เห็นบ่ โอ้โห พี่น้อง โอ้โห จักตัว โอ้โอ้ ปลานี่อีกแล้วพี่น้อง อื้อหือ นี่ ปลาดาบ ปลาดาบ <laughs> ปลาดาบอีกแล้วพี่น้อง โอ้ คันตัวใหญ่ตัวนี้บ่หลุดสองครับผม โอ้ ปลาดาบครับผม บักดาบ บักดาบ โอ้ เดาคัก ปลาดาบเข้าอีกแล้ว ออกก่อนพี่น้อง ปลาดาบใหญ่ เข้าดีแท้วะ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ปลาดาบครับผม ปล่อย เดี๋ยวเราใส่ใหม่ครับผม นะพี่น้อง กำลังสิแจ้งขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผม มาดูรอบกันหลังนี้สิ มันเข้าบ่ น้ำท่วมหมดแล้ว พี่น้อง ต้องใส่นับ ยับหนีครับผม หลังนี้ แต่ปลานิลครับผม นิลเพียบเลย ออกไปละ ปลานิล ออกป่องเลยล่ะ ป่องขาดแท้ ปลานิลหน่อยครับผมพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเฮาบ่เอา เดี๋ยวเบิ่งหลังอื่นครับผมบัดนี้ หลังนี้มีแต่ปลานิล ตัวนี้ก็ตัวงามอยู่เด้ล่ะ แล้วมันออกป่องได้ล่ะ แต่อย่างนี้ป่องขาดแท้ ตัวงามอยู่ เห็นมาก็ได้ ปลานิลธรรมศาสตร์เลยพี่น้อง ปล่อย บ่เอา โอเคครับผม มาบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวมาดูหลังนี้กันครับผม แจ้งแล้วล่ะ ตางเขาว่าน้ำขึ้น ผมก็สิเบิ่งสู่หลังนั่นล่ะ เอ้ย รอบนี้ฮอยดันๆ นะพี่น้อง รอบนี้รอยดันๆ รอบนี้ฮอยดันๆ นี่พี่น้อง โป่งๆ ครับผม ต้องมีตัว ต้องมีตัวแท้ โอ้โห ต้องมีตัวอีหลีครับผมพี่น้อง โอ้ย ปลานี่เขาอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย นี่ไหม นี่ได้ปลาดาบอีกแล้ว ปลาดาบตัวที่สองแล้วครับผม โอ้ เดาสบาย ปลาอันดีๆ คือปลาเขาพี่น้องเบิ่ง สองตัวรวดแล้วไหม เบิ่งเด้อ สองตัวรวดละ ปลาดาบ อ่ะ เดี๋ยวปล่อยเขา พี่น้อง บ่เอาครับผม ไป หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง มีหยังเข้าบ่ ฮึ อู้เด้อ รอกคือเป็นจังซี่วะ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง รอกคือเป็นหมุนๆ พี่น้อง มีหยังเข้าแท้ มีแนวเข้าครับผม รอบพาหมุน ผิดแปลกจากเดิม อู้ นั่น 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 เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้วพี่น้อง เฮ้ย จะเป็นปลาหยังเท่านั้นละ โอ้ เข้าทุกหลังเลย หลังสุดท้ายพี่น้อง เห็นหัวเลย ปลาหยังพี่น้อง โอ้โห โอ้ ข่อยยอม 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 ยอมแล้วพี่น้อง โอ้ เบิดเลย พี่น้อง โอ้ สามตัวรวดเลยพี่น้อง มีแต่แนวเดียว โอ้ จักให้ว่าจังได๋พี่น้อง <laughs> โอ้ ปลาดาบอีก <laughs> โอ้ เดา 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 พี่น้อง สามตัว เข้าทั้งเบิดสี่หลัง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาดาบ โอ้ ปลาดาบจะไปหลายแท้ ตัวดีๆ ก็บ่เข้าเนาะพี่น้อง พูดละว่ามันสิมีปลาดาบ ไอ้ปลาใหญ่ๆ เข้า โอ้ คันมันอ้วนก็ใหญ่เติบเด้เนี่ย พี่น้อง ปลาดาบ โอเคครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านทีเดียวพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮากลับมาฮอดบ้านแล้วครับผมเนาะ กลับมาแต่ไปยามปูยามปลาแล้วครับผมเนาะ ก็ได้กุ้งแม่น้ำมาสองตัว กุ้งอันนี้เป็นกุ้งตกหลุมเด้อพี่น้อง <laughs> กุ้งขึ้นเมื่อคืนแล้วครับผม กุ้งไปคาร่อง ก้ามมันยาวหลายพี่น้อง ไปคาล็อกไว้ดิ ผมไปเห็นยามเช้า ก็เลยได้มาสองตัวงามๆ ครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักปลาช่อนกันครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง อู้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมพี่น้อง เอ้า อู้ ปลาค่อเป็นตัวใหญ่คักใหญ่แน่แท้พี่น้อง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับผม มันลื่นจักหน่อย ลื่นเมือก เมือกปลา อ่ะ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้ตกไปอยู่ประมาณโล 6 ครับผมพี่น้อง ป๊อด ปลาเป็นตัวใหญ่คักใหญ่แน่แท้ ปลาค่อตัวนี้ เฮาก็ได้มาทั้งเบิดสี่ตัวสี่แต้ม แต่ว่าผมบ่เอาสามแต้ม เพราะว่ามันเป็นปลาดาบพี่น้องเนาะ ก็ใช้การได้แค่ตัวเดียวครับผม พวกนี้ก็เป็นปลามองปลาหยังเลยเด้อพี่น้องเนาะ ผลงานเช้านี้ครับผม กุ้งแม่น้ำ กุ้งตกร่องสองตัว เนี่ยครับผม งามๆ เลยปลาเฮา แล้วก็ไอ้ช่อนใหญ่ตัวหนึ่งครับผม อุ้ย ไปแล้วพี่น้อง โอเคครับผม มาละ ผลงานเฮาครับผมเนาะ